โอเคครับ ก็ต้องกลับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม Arthur นะครับ หลังจาก part ที่แล้วครับ ผมได้ไป รับโค้ดมานะครับ ก็ เป็นโค้ดรถหนึ่งร้อยห้าสิบโลนะครับ แล้วก็อาวุธมากมายเลยครับ ก็เข้าไปได้ครับ ผมเลยได้มาเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่า ผมมาเผารถไว้นะครับ แล้ว มันไม่มีที่เบิกรถครับ ใช่ใช่แล้วครับ มันไม่มีที่เบิกรถครับ ผมก็ไม่รู้จะไปยังไงครับ เพราะว่าเงินก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ดูทรงแล้วน่าจะได้วิ่งครับ ใช่ครับ แล้วสุดท้ายผมก็ได้วิ่งมาจริงๆนะครับ โอเค ผมต้องวิ่งไปเบลครับ เพื่อไปหาที่เบิกรถนะครับ ก็เจอกันที่เบลเลยครับ โอเคครับ แล้วสุดท้ายผมก็มาถึงเบลจนได้ครับ ผมใช้ระยะเวลาวิ่งนานมากครับ เพราะว่าไม่มีใครจอดรับผมเลยครับ โคตรน่าเศร้าอ่ะ มันไม่มีใครเอาผมเลยอ่ะ
ไออันนี้ไม่ไปวะ
มันจนจะชนผมอยู่แล้ว แต่มันไม่เอาผมเลยอ่ะ โอเคครับ แล้วหลังจากนั้นครับผมก็ได้มาเบิกรถใหม่ดูนะครับ
ฮัลโหลครับ
อีกคันหนึ่งครับว่า
มี มันขอขอลองได้ไหมครับ
รถที่เขาแจกมันคือรถอะไรครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่เขาแจกโค้ด
อยู่บางกลางครับ
ห้าจุดศูนย์ เนี่ยมันเป็นรถอะไรครับเห็นเขาบอกว่ามันเป็นทั้งรถโลแล้วก็รถเร็วครับ ใช้จกปูนได้ครับ อุ้ย เอาดีเฮีย โอ้ยสวยอยู่นะ โอ้ยสวยครับ อืมเขาเรียกว่าอะไรวิชั่นเหรอ วิชั่นหรือแว็กเนอร์นี่แหละครับ ผมก็จำไม่ได้ โอ้ยสวยสวยสวยครับ โอเคก็ตั้งร้อยห้าสิบโลเนี่ย โอเคครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ลองเอาไปแต่งดูครับ ผมอยากรู้ว่าค่าแต่งมันเท่าไหร่ครับ โอ้โห สองหมื่นครับ มันแพงมากครับ ท่านผู้ชม โอ้ มัน มันแพงมากเลยครับ โอ้ ผมเอื้อมไม่ถึงเลยครับ เพราะว่าผมมีเงินอยู่ อยู่หมื่นนิดๆครับ ผมก็เลย ว่าจะใส่เกาะก่อนนะครับ ว่าจะแต่งเกาะมันก่อนนะครับ เพราะว่า เพราะว่าขับมามันบางมากเลยครับ แล้วก็เลยจะใส่ ใส่เกาะก่อน นะครับ จะได้ ไม่ต้องซ่อมบ่อยอ่ะ จะได้ไม่ต้องซ่อมบ่อยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปใส่เกราะกันก่อน จะได้แข็งแรงนะครับ โอเค ก็เป็นเกราะเวลห้าไปเลยครับ เรียบร้อย ไหนขอวิ่งไปดูเบ็ดหน่อยสิ จาก อี พี ที่หนึ่งครับ ที่ผมบอกว่าผมอยากได้เบ็ดมากครับ เพราะว่าผมมาซัมเมอร์ เพราะว่าผมอยากตกปลาครับ ก็ขาดไม้ ขาดเหล็ก ขาดเจด ขาดทุกอย่างครับ ตอนนี้ <laughs> ขาดทุกอย่างเลยครับ เพราะว่ารอบ รอบนี้ผมน่าจะได้ฟาร์มครับ แล้วเจด เดี๋ยวเช็ค ขอเช็คราคาเจดแป๊บ โอ้โห คนโพสต์ขายเจดสองหมื่นอ่ะ โอ้โห แล้ว แล้วผมมีอยู่สี่หมื่น อืม ดูทรงแล้วน่าจะได้ภาพเดิมครับ ฟาร์ม โอ้ ขายเจ็ด เจ็ดแพงมากเลยครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตทักถามหน่อยแล้วกัน โอเคครับ ก็ทักถามเรียบร้อยนะครับ สรุปรู้ราคามาแล้วครับ ก็เหมือนเดิมครับ ฟาร์ม เราต้องไปฟาร์มนะครับ เพราะว่าไม่มีเงินเลยครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เข้ามาหลายวันมากเลยครับ ก็เห็นน้องๆบอกว่ารีบกลับมานะครับ ก็เลยกลับมาทำคลิปให้ดูนะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเค วนภาพเดิมครับ ฟาร์ม ลุย โอเคครับ พอมาถึงแล้วนะครับ เราก็ได้เตรียมตัวฟาร์มครับ แต่ผมมีรอบนี้ผมมีฟาร์ม auto ครับ ใช่ รอบนี้ผมมีฟาร์ม auto ครับ จากโค้ด ห้าจุดศูนย์ นะครับ อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับ รอบนี้ผมมีฟาร์ม auto นะครับ แล้วก็ต่อไปก็ฟาร์มครับ ฟาร์มแล้วก็ฟาร์มครับ แล้วก็ฟาร์มอีกครับ แล้วก็ฟาร์มอีกครับ ก็เลยแวะเก็บไม้ด้วยนะครับ ไม้ไม่ได้อยู่ในส่วนประกอบของการทำไวน์ขายนะครับ แต่มันอยู่ในส่วนประกอบของการ craft เบ็ดครับ ก็เลยต้องแวะด้วยไหนๆก็เป็นทางผ่านแล้ว ก็เลยมันจะได้ไม่ได้เสียเที่ยวครับ น่าจะพอนะชุดหนึ่ง โอเคครับ แล้วก็มาถึงจุดที่ผมเบื่อที่สุดของการฟาร์มเพื่อทำไวน์ไปขายแล้วครับ เป็นการปลูกสตรอเบอรี่ครับ โอ้โห มันนานครับ มันเปื่อยมากเลยครับ โอเค พอปลูกสตรอเบอรี่เสร็จผมก็จะไปหาอาบน้ำกินข้าวนะครับ ก็เดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ต้นสุดท้ายแล้วเว้ย เป็นอะไรที่มันเบื่อมากเลยครับ สำหรับทำอันนี้นะครับ แต่ก็ต้องทำครับ เพราะว่ามันอยู่ในส่วนประกอบนะครับ โอเค แล้วผมปลูกเกินครับ โอ้โคตรเสียดายอ่ะ แล้วรถก็เต็มแล้วด้วย แล้วปลูกเกินทั้งสองต้นครับ เสียดายครับ แล้วรู้ไหมครับทุกคนว่าอะไร รถที่ผมจอดไว้ตรงนี้ครับ หลังผมเนี่ย มันหายครับ เพราะว่ารถมันลบแล้วผมไปอาบน้ำมาครับ โอ้โห อย่างเซ็งเลยครับ แจ็คพอตมากครับ ผมต้องไปพาวครับ ผมต้องไปพาวอยู่ตรงนี้ครับ แล้วผมต้องวิ่งครับ โอ้โห ดู ดูระยะทางที่ผมต้องวิ่งครับ มันไกลมากเลยครับ อื้อหือ ชีวิต สวยสุดๆเลยครับ โอเคครับ แล้ววิ่งไม่นานนะครับ ผมก็เจอผู้ใหญ่ใจดีแวะรับด้วยนะครับ
ฮัลโหลครับพี่ชาย ไปส่งที่พาวหน่อยครับ แล้วผมก็ได้เจอคนใจดีครับ ได้มาส่งผมที่พาวด้วย
แล้วเขาก็ไม่ได้คุยอะไรกับผมอีกเลยครับ <laughs> เขาเงียบมากครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกับเขาครับ ผมก็เลย นั่งรถไปเงียบๆนะครับ แล้วแย่กว่าการลบรถแล้วก็คือ ผมไม่มีเงินในการพาวครับ และแถวนี้ไม่มีตู้ธนาคารด้วยครับ แล้วผมต้องทำยังไงเนี่ย แล้วเงินอยู่ในบัญชีหมดครับ แล้วในตัวมีเงินอยู่ไม่กี่บาทครับ มันไม่พอในการพาวครับ แล้วผมก็ จำใจครับ ต้องวิ่งครับ โอเคครับ ทุกคนอาจจะเห็นถึงไว้ครับ แต่ผมวิ่งนานมากเลยครับ แล้วก่อนจะถึงครับ ผมได้เจอพี่ชายแก๊งสูทส้มนะครับ ได้มาส่งผม มากดเงินแล้วก็ส่งผมไปที่พาวครับ แล้วเขาก็ใจดีมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
แล้วผมก็ได้รถผมคืน โอ้โห วิ่งโคตรไกลเลย คือวิ่งไกลมากอะ
ใช่ครับ ทุกคนก็อาจจะเห็นที่ผมบ่นไปเรื่อยแล้วนะครับ ก็มันไกลจริงๆนะครับ ต่อไปผมก็จะไปฟาร์มต่อนะครับ
อืม
เดี๋ยว
จะไปไหนอะ
เจอกันเลยครับ
ไปที่โพ
โอเคครับ แล้วผมก็ฟาร์มเสร็จครับ แล้วผมต้องมาโพเพื่อเอาไปขายก่อนนะครับ ก็ ใช้เวลาโพนานนิดนึงนะครับ ผมก็ได้ไปหาอะไรกินนะครับ แต่ รอบนี้ครับ ผมเก็บรถนะครับ ผมเข็ดแล้วครับ เพราะว่า ต้องวิ่งครับ มันเหนื่อยมากเลยครับ ผมขออนุญาตโพลก่อนนะครับ โอเคครับโพเสร็จแล้วครับ หมดคันแล้วครับ ต่อไปเราก็ต้องไปขายที่อีโคนะครับ ก็มารอดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ครับ เพราะว่าไม่รู้ผมก็ไม่ได้เข้านานแล้ว ผมไม่รู้ว่าราคามันเหลือเท่าไหร่แล้วครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้พอซื้อเจดไหมนะครับ ถึงแล้วได้เวลาขายของครับ ได้เวลารับเงินแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะได้เยอะไหมครับ ก็เดี๋ยวลองไปขายดูกัน ขวดละหกร้อยห้าสิบ รอบละสองหมื่นหกหรอ มีร้อยชิ้น ร้อยชิ้นก็ ก็ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองขายดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอสรุปนะครับ เดี๋ยวรอขายหมดก่อน โอเคครับ ชุดสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เราไปขายครับ แล้วเรามาสรุปเงินครับว่าจะได้พอไหมวันนี้ ได้หมื่นสาม หมื่นสามหรอ พอไหมเนี่ย โอเค ก็กดขายเรียบร้อย แวะดูตู้นิดนึง อันนี้คือตู้ร้านค้านะครับ ก็ โอ้โห ได้หนึ่งแสนบาทถ้วนเลยครับ มันไม่น่าจะถึงแสนด้วยนะครับ มันน่าจะมีเงินผมที่ผมกดค้างอยู่ด้วยครับ หนึ่งแสนบาทตอนนี้มันไม่พอครับ เพราะว่าถ้าซื้อ ถ้าเราซื้อเจ็ดอะไรใช่ไหม เราขาดเจ็ดเจ็ดเม็ดครับ ขาดเจ็ดเจ็ดเม็ดก็สองหมื่นก็สอง เอ้ย ก็แสนสี่แล้วครับ มัน มันไม่พอครับ แต่ผมก็เหนื่อยแล้วครับ มันตีสองแล้วครับ ผมขี้เกียจฟาร์มแล้วครับ ผมเลยตัดสินใจครับว่าจะไปเก็บเหล็กนะครับ ก็เพราะว่ามันต้องใช้ในการ craft เบ็ดอยู่แล้วครับ ผมก็เลยแวะ มาโพ โพเศษไม้ก่อนนะครับ เพื่อ ใช้ในการ craft นะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลอ่ะ เราก็เลยเป็นทางผ่านด้วย ก็เลยแวะโพไปเลยครับ โพไม้เสร็จแล้วครับ เราก็ไปกันต่อครับ เราต้องไปต่อที่การเก็บเหล็กนะครับ เพราะว่าใช้เยอะครับ เหล็ก น่าจะใช้เยอะ น่าจะเอาเรื่องอยู่ครับ ก็ เหนื่อย เหนื่อยครับวันนี้ เพราะว่าผมเป็นไม่สบายด้วยครับ ก็เลยแบบไม่ ไม่ค่อยได้ฟาร์มได้เต็มที่นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็มา มาฟาร์มได้รอบเดียวครับ เพราะว่า ติดงานด้วยครับ ถึงแล้วที่เก็บเหล็ก อุ้ย คนก็เยอะเอาเรื่องอยู่นะ โอเคครับ ผมต้องเก็บเหล็กเท่าไหร่อ่ะ มันเก็บได้ทีละเท่าไหร่อ่ะ มันเก็บได้ทีละสี่ สี่โพสอง ผมต้องเก็บเหล็ก ประมาณสี่ร้อยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอ้โห เก็บเหล็กเสร็จแล้วครับ นานมากเลยครับ ผมเก็บมาตั้งสี่ร้อยเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปโพกันก่อนครับ โอเค ก็เก็บก็นานโพก็น่าจะ ไม่น่าจะต่างกันนะครับ ใช่ปะ ผมว่าไม่น่าจะต่างกันนะครับ อี พี นี้ก็ดูน่าเบื่อหน่อยนะครับ เพราะขอเวลาหน่อยนะครับ ถึงแล้วครับที่โพเหล็กนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตโพเหล็กก่อนแล้วกันนะครับ ก็สี่ร้อยก็ยาวๆครับ ก็เหมือนเดิมครับ ไปหาอะไรกินเหมือนเดิมครับ เพราะว่าดึกแล้วครับ ตีสองตีสามแล้วครับ ผมก็หิวอะ หิวมากครับ ก็เวลานี้คนดูได้อะไรกินก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ หลังจากโพเหล็กเสร็จนะครับ ก็ได้วิ่งมาดูการคราฟเป็ดอีกรอบครับ ว่าขาดอะไรครับ ตอนนี้ก็ของครบหมดแล้วครับ ขาดแค่เจดครับ เพราะว่ามันแพงครับ ผมก็น่าจะยังนะครับวันนี้สรุปวันนี้ครับ ยังไม่ได้เบ็ดครับ เพราะว่าขาดทั้งเจดแล้วก็ขาดทั้งเงินแดงครับ สำหรับ คนดูนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีต้องการสนับสนุนผมก็สนับสนุนได้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็กาชาเข้าด้วยครับ แต่ไม่มีเติมครับ <laughs> คนน่าสงสารอะไม่มีตังค์เติมอะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ หลังจากนี้ผมก็ได้ขับรถนะครับ เพื่อไป กาลาด คาสิโนนะครับ เพื่อเข้า เอ เอฟ เค แล้วผมก็จะพักผ่อนด้วยครับ เพราะว่าผมไม่สบายด้วยครับ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็จะน่าน่าเบื่อหน่อยนะครับ ก็ฝากเอ็นดูด้วยนะครับ เดี๋ยว มันถ้ามันมีของอะไรมากกว่านี้ก็น่าจะสนุกกว่านี้ครับ ก็ผมก็อยากตีอยากอะไรด้วยแล้วแหละ แต่ตอนนี้มันยังไม่พร้อมครับ มันได้ตอนนี้ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็ฝากผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจประเทศ Summer City กันด้วยนะครับ